แม่เพ็ญบ้านหนองช้างคืนหมู่2ละปูนนะเจ้าปลูกพืชผักสวนครัวทุกอย่าง
ต้นหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวได้กี่รอบเขาถึงโละปลูกใหม่เนี่ย
มันแล้วแต่เราดูแลใจใส่เนาะบางคนก็ว่าได้เป็นปี
อ๋อกะ
อ่ะเหมือนกันมันก็ดีเหลือเราปลูกผักอย่างอื่นปลูกผักนี่มัน
อ๋อ ผักอื่นคือทกแล้วก็ทกเลยอันนี้ทกตัดยอดมันก็โป่งมาแหม
ตัดยอด ปงมาแหม
มันใช้เวลาโป่งเหมือนกว่าเขาตัดไปแล้วรอบเนี่ย
อาทิตย์นึงมันก็ปงขึ้นมาเพื่อมันจะยาวมันก็อู้ไปเกิงเดือนเกิงเดือน
อ๋อ
ปงขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลอู้ถึงปลูกจนเต้าเขาได้เก็บแม่งก็สักเดือนเนี่ยก็
ต้อง อ๋อเดือนนี้คือได้เก็บ
ได้เก็บเลยเริ่มเก็บเลย
ได้เลยเนาะ อ๋อคือเอาก้ามาปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
แล้วปุ๋ยว่าใส่ปุ๋ยนะ
ขี้งัวก็ใส่
ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยเนาะ
ปุ๋ยมูลผักแล้วก็อย่างก็ขี้ไส้เดือนอ่ะ
อ๋อขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนน่ะนะ
ป้าก็ใส่
อ๋อใส่มูลไส้เดือนเอา
มูลไส้เดือนป้าก็ใส่ถ้าอู้ขายดีขายนักโหระพาเพราะมันใจได้ไปหลายอย่าง
ได้หลายเมนูเนาะ
หลายเมนูนักตั้งมาปลูกผักตัวนี้อยู่ได้
<laughs>
อยู่ได้
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่บ้านหนองช้างคืนนะครับอยู่จังหวัดลำพูนครับวันนี้เราจะมาดูสวนพืชผักสวนครัวนะครับเนาะที่เปิ้นปลูกกันใช้จ่ายกันกินกันถึงวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับแม่แนะนำตัวหน่อยครับแม่
แม่จื่อแม่เพ็ญหรือว่านางแรมจันทร์นิมิตศิลป์ บ้านหนองช้างคืนหมู่2ละปูนนะเจ้า
อันนี้เป็นเขตอำเภออย่างครับแม่ตอนนี้
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเนาะ
เจ้า
แม่ตอนนี้แม่มีอาชีพในอย่างครับตอนนี้
แม่แยกกุยางอะกุยเป้าพ้อง
ครับ
ตอนกิ่งลำไย แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวทุกอย่างมีทุกอย่างเลย
ครับแล้วนี่ที่เขาหั่นกล่องนี่เปิ้นมันคืออย่างครับแม่เนี่ย
กุยเป้า ตีเฮาต้องเอามาแจ่แล้วเอามาตุบแล้วก็ทำเป็นกำ เป็นอุปกรณ์ที่เขาจะตอนกิ่งทุกอย่างอ่ะกิ่งลำไยกิ่งอะไรอย่างได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ดอกตั้งแต่อะไรอย่างเอกะแปรรูปไป
อ๋อ ก็คือเขาขายคุยเปล่า
เจ้าขายกุยบะเป้า
เนาะ แต่หลักๆแม่ตอนนี้คือแม่ปลูกผักเนาะ ตอนนี้ก็คือนี่ก็ทำไปด้วยกัน
อันนี้เสริมโดยเริ่มแรกก็เอาตัวนี้แหละ
ครับ
แต่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็ต้องหารายได้อื่นมาเสริมแหมเอกะ
อ๋อก็คือมันจะได้ครับมันเงียบๆไปกะใช่ไหม
เงียบ
อืม
<laughs> มันขายว่าก็ขายได้อยู่แต่มันบดีอย่างกู้ปีมันจะดี
มันสืบเนื่องจากโควิดเลยก่อน
โควิดกะ เศรษฐกิจเนี่ยเกี่ยวกับโควิดตัวเปิ้นมาก็ยากเอกะ
โอเค ครับ ก็คือเอาวันนี้ประเด็นหลักๆคือเขาบัจใจเรื่องคุยเปล่าๆเนาะแต่เป็นเรื่องผักเนาะเดี๋ยวแม่ปลาช่วยปลาไปสวนผักที่แม่ปลูกกันนะครับเนาะ
ครับ ได้
ครับผมมีอะไรครับแม่ โอเค
อ้าวมาถึงแล้วเจ้านี่
อ๋ออันนี้เป็นแปลงผักเนาะแม่เนาะ
แปลงผักโหระพาตะเภา
อันนี้แม่ปลูกอะไรอย่างพ่อครับแม่นะ
มันมีใบแมงลักโหระพาตะเภาใบจันแล้วก็พืชตีเอาไว้กินเนี่ยกะผักหวานบ้านปังผักแว่นยังมีหมดเนี่ยกะผักละมีทุกอย่าง
อ๋อนั่นเปิ้นกำลังแง่อย่างอยู่ครับนะ
ไส้ยาฮือ
ใส่ยาเขาก็มาทกยาออกทุกวันทุกวันแน่เนาะ
มาทกถ้ามันขึ้นเขาก็ทก
<laughs> อันนี้ก็
<laughs>
ญาติพี่น้องทางบ้านเรานี่กะก็ว่าอย่างไรครับ
ใกล้บ้านกันเนี่ยกะ
อ๋อ
ก็คือมีรายได้มาจะต้องมาพาเขาตอนปอเพราะมันฮ้อนมาเดียวอะ
ครับ ครับ ครับแม่ก่อนที่แม่จะมาปลูกผักเนี่ยก่อนที่จะมาปลูกผักอะแม่ขายอย่างก่อนที่แม่ว่าแก
ขายกุยเป้าขายกิ่งลำไย
อ๋อกิ่งลำไยฮะเนาะกิ่งลำไยนี่เนาะ
กิ่งลำไยครับ
อ๋อ
นี่
กิ่งลำไยนี่เปิดขายกันจะได้ไหม
มันราคามันจะมีแล้วแต่รุ่นของมัน30ขึ้นอ่ะ
อืม
30 40 50
อืม อันนี้ก็คือก้าลำไยเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นพันธุ์อะไรอย่างครับ
อีดอเปลือกหนา
พันธุ์ อืม
ดอหนองจังคืนเลย
อืม
เนี่ย
อย่างที่เอนิก้าต่อใดครับนี่
อย่างอี40ก็ได้
อืม
อย่างอี30
อ๋อมันแล้วแต่อายุมันกะ
แล้วแต่กิ่งความสูงของมัน
อ๋อ อันนี้กับยาติหันก็คือเขาปลูกในไอ้กระเพาะในถุงดำเลยเนาะเอาทำในถุงดำ
พ่อในถุงดำของเมินแล้วเราเนี่ยไม่ใช่ของใหม่ของปีแล้วล่ะ
ครับ แล้วจากลำไยเนี่ยจะได้มาเป็นผักครับ
เศรษฐกิจมันบดีโควิดตัวแล้วก็ราคาลำไยมันบดีอ่ะมันราคามันถูกก็เลยมันขายยากหน่อยจากที่ได้ขายกำร้อยหรือว่า200-300ก็เหลือ10ต้น20ต้นมาหาตึก50ต้นเอกอ่ะ
อื
มันขายน้อยไป
ม ครับ
ป้าก็เลยหันมาปลูกผัก
จากลำไยนี่คือมาพักเลยกะ
มาพักเลย
อ๋อคือตั้งใจมาพักเลย
มาพักเลย
อ๋อครับครับไป
ก็หาวิธีอย่างใดที่มันจะมีรายได้ขึ้นมาเอกอะ
เออ เออกะเดี๋ยวเราไปดูสวนกันเนาะ อ่า
ครับ
สวัสดีครับลุง อันนี้แฟนป้าเนาะ
ลุงสวัสดี แฟนป้าลุงสวัสดีครับ
ช่วยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ไป
ครับ
อันนี้บะเขือ
มี มะเขือ
อันนี้หัวละพา
โหระพา
โหตาหลังๆเนอะ
อันนี้เขาปลูกนี่ตึงหมดนี่มันกี่ไร่ครับแม่
ให้ไปก็ฮะ
ให้ไป
มาถึง2ให้แหละ
เขาก็ปลูกหลายชนิดเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากที่เขาเก็บขายนี่เขาเก็บอะไรอย่างขายดีครับผักมันนี่
คือขายพร้อมๆกันไง ขายดีเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเก็บโหระพาก็เก็บตะเภาตัวแมงลักตัวใบจันตัว คือเพื่อนเอาพร้อมกันเลยเอกอะ
กะ ยังเขาขายนี่ขายตะได
ป้าจะอยู่ที่บ้านมันขายคือไม่กล้าย่อยเนาะไม่กล้าเวียงบ่ได้ส่ง
ครับ ครับ
ขายมัด3 บาทแต่ก็มัดน้อย
มัด 3 บาท ไอ้เป็นโลนี่ขายป่ะครับ
ๆเป็นโลบ่เกยนะ
อ๋อขายเป็นมัดบ่ได้
บ่เกย เป็นมัด
อ๋อครับผม
มัด3 บาท
มัด3 บาทขายส่ง
ขายคือไม่กล้าย่อยเปิดก็ไปขายต่อแฮม4 บาท5 บาทแล้วแต่เปิ้นอะกะ
อ๋อครับครับ ก็คือเขายืนพื้นละ3 บาท
ครับ
3 บาทนี่ทุกชนิดก็ครับ
ทุกชนิดเลยแต่มัดน้อยแล้วแต่ว่า
อ๋อ แล้วแต่ว่ายี่ห้ออย่างผักอย่างนี้เนาะ <laughs>
มัน ถ้าผักมันเขียม
ครับ
ตั้งเปิ้น4 บาทเฮาก็มัดย่อมของเฮาเหียเอียกะ
อ๋อ
เฮาก็มัดน้อยไป
อ๋อแต่เขาก็ ขาย3 บาทนะ แต่ขึ้นอยู่ฤดูกาลอะไรแปลงเขาก็เอา
อันใดแปลงเฮาก็ย่อม
มัดน้อยหน่อย
มัดน้อยหน่อย
แต่เขาก็ขาย3 บาทราคาเดิม
3 บาท
อืม ครับผม
3 บาทตลอด
แล้วไอ้ผักเนี่ยครับ เขาต้องไปส่งก็ว่าเปิดมาเอาคนเดียว
เปิ้นมาเอา บ้านแล้วก็ไปส่ง2เจ้า
อืม
มาเอาบ้าน3-4เจ้า
ครับ แม่กาต่ำกาดแรงกาดอย่างนัดกาดอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นกาดอย่างก็ กาดตั้งหางดง
อืมก็คือแล้วแต่แม่กาเท่านี้เนาะ
ตั้ง แล้วแต่แม่ก้าเปิ้นจะเอาไปนั่งไหนเอกอะ
อืม ครับครับครับ อย่างกะเพรานี่เป็นกะเพราอย่างครับแม่
ตะเภาเปิ้นฮ้องว่าตะเภาดำ
กะเพราดำ
ครับ
อืม กะเพราดำเหมือนเป็นห้อง
ใบใหญ่เนี่ย
กะเพราควายนี่เหม็นก่อไม่ใช่เนาะ
ตะเภาควายนี่คือใบจัน
ใบจันอ๋อ กะเพราสีเนี่ยครับกับสีเขียวเนี่ยมันแตกต่างกันจะได้
เปิ้นว่า ตะเภาดำเนี่ย
ครับ
เวลามันพัดหน้ามัน เข้มมันดำ
อืมอ๋อสีเนาะ
มันบ่งาม สีมันออกหน้ามันออกแล้วก็ถ้าตะเภาขาวตะเภาเขียวนี่เวลาเปิ้นพัดแล้วมันงาม
อ๋อ อืม
อยากะแต่กินตะเภาดำนี่จะแห้งกว่า
แห้งกว่าคือกินดีกว่าเหมือนกะเพราถ้ากะเพราบ้านนี่แม่นก่อกะเพราบ้าน
กิน ตะเภาบ้านจะน้อยจะเป็นตัวนั่น
อ๋อใบจะน้อยกะ
ใบจะน้อยมีฮั่น เมื่อกี้ต้นมันตัดไปแล้วนะมันจะบหัน
อ๋อ
อันนั้นตะเภาน้อยตะเภาบ้าน
ครับ
อันนี้ตะเภาพันธุ์
อืม กะเพราพันธุ์ห้องกะเพราดำอีเนาะ
ตะเภาดำ
อ๋อกะเพราดำ ครับแล้วอย่างบะเขือได้บะเขือครับแม่เนี่ย
บะเขือแดง
บะเขือแดง
บะเขือแดงเปิ้นห้องบะเขือเนี่ยกะ
บะเขือม่วงอ่ะเนาะ
เขือสีม่วงแม่นแล้วแต่เปิ้นจะห้องกันเอกะ
เออ ครับ
เปิ้นมัน งามใบเนี่ยหน่วย
มันแก่นใหญ่ก่อ
แก่นจะใหญ่หรือนี่แหมเอกะ
อืม
อันนี้จะน้อยเพราะมันเด็ดไปแล้ว
อันนี้ออกไปแล้วเนาะออกไปแล้วรุ่นแล้วเนาะ
มันเด็ดออกไปแล้วเด็ดออกไปแล้วแล้วมันก็
อืม
มันยังบ่ดีเจ้ะ
ครับแล้วแม่ปลูกมาเมืองเรื่องครับนี่
ปลูก
ไอเฉพาะพักเนี่ย
ประมาณ เฉพาะพักเนี่ย
ครับ
2 เดือนแล้วก็ฮะลุงได้ใด2 เดือน3 เดือนเข้ามาละ
อ๋อนี่คือ3 เดือนคือต้นขนาดนี้เนาะ
ครับเพราะเขาเกี่ยวไปเรื่อยๆหรอมันต้นออกมาเขาก็เกี่ยวไป
อ๋อ เกี่ยวยอดมันออกมาโป่งมาแหม
มัน มันโป่งมาเขาก็เกี่ยวแหมอยากอะ
อ๋อแล้วมันต้นหนึ่งเนี่ยอายุมันเกี่ยวได้กี่รอบเขาถึงโละปลูกใหม่เนี่ย
ถ้ามันดี เปิ้น มันแล้วแต่เขาดูแลใจใส่เนาะบางคนก็ว่าได้เป็นปี
อ๋อกะ
อ่ะ
อ๋อ
เหมือนกันมันก็ดีเหลือเขาปลูกผักอย่างอื่น
อ๋อผักอื่นคือทกแล้วก็ทกเลย
ปลูกผักนี่มัน
อันนี้ทกตัดยอด
ตัดยอด
มันก็โป่งมาแหม
ปงมาแหม
อืม
อยู่ที่เขาดูแลว่า
มันใช้เวลาโป่งเหมือนก่อนเขาตัดไปแล้วรอบเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งมันก็ปงขึ้นมาเพื่อมันจะยาวมันก็อู้ไปเกิงเดือน
อ๋อเกินเดือน 2 ติดอ่ะ
มัน
เนาะ
เกิงเดือนตายอะค่ะ
ครับ อืม
มันก็ถ้าเขาตัดมันก็ อาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วหรอ
อ๋ออย่างอันนี้เขาตัดไปแล้วเนาะอันนี้เขาตัดไปแล้วรุ่นเนาะ
ครับอันนี้ตัดไปละ
อืม
อันนี้ตัดตะวา
ทัตตะวา
ครับ
อืม ตัดพอตัดปุ๊บถ้าพอถึงเวลามันก็จะโป่งมาเหมือนอันนี้เนาะ
มันก็จะปงมาเอกอะ
อืม
สักอาทิตย์นี้มันก็เริ่มปงขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยดูแล
ครับ อย่างต้นนี่เขาตัดไปแล้วนี่อายุมันตัดได้แล้วนี่
2 เดือน 3 เดือนเพราะมันหลายรุ่นแล้วนี่ ป้าเกี่ยวไปเป็น5 รุ่นแล้วก็5 รุ่น 6 รุ่นแล้วหรอ
เอากะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าตอนป้าปลูกเนี่ยกี่ปีแล้วถึงปีก็
มาถึง
มา ถึงกะ3 เดือน
เขาเก็บหลายรุ่นแล้วนี่
ตั้ง
4-5 รุ่นแล้วเนี่ย 5 รุ่น
แล้วเขาปลูกอะไรเขาเอาเม็ดลงแล้วก็ปลูกเป็นก้ามาก่อน
วานก้า
วันก้าเอา
ครับ
อ๋อ แล้วไอ้ตั้งแต่ผมถามหน่อยตั้งแต่ก้าเนี่ยมาจนเขาเก็บได้เนี่ยอายุมันเมินก่อนกว่าจะเก็บได้นี่
อู้ถึงปลูก จนเต้าเขาได้เก็บแม่งก่อ
ต้อง ครับ
สักเดือนเนี่ยก่ะ
อ๋อเดือนนี้คือได้เก็บได้เลยเนาะ
ได้เก็บเลยเริ่มเก็บเลย
อ๋อ เออไปดิเหมือนกันหมดเลยก็ไอ้หมู
เหมือนเดียวกัน
กะอายุต่อเดียวกันนะเนาะ
พืชพวกนี้จะยังเดียวกัน
อ๋อ ครับครับเป็นอันนี้คือ
บางทีถ้าตีงามเดือนมันก็บ่ถึงมันก็เริ่มได้ตัดถ้ามันสูงขึ้นมาเราก็ตัดเลย
ครับ
ตัดแล้วมันก็จะแตกออกมา
เอาเอ๊ะป้าไอ้วิธีปลูกเนี่ยดินเนี่ยเขาเตรียมต้องเตรียมจะได้ของเรื่องดินนี่
ป้ามันเป็นตีใหม่เนาะมาได้เตรียมอย่างเลยป้าก็ขุดอันทำเป็น ห้องเป็นเพียกอีเนาะ เป็นแป้ง
เป็นแป้งเป็นคั้นเป็นแป้ง
ทำเป็นแป้งแล้วก็ปลูกเอกอะ
กะคือเอาก้ามาปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
แล้วปุ๋ยป้าใส่ปุ๋ยนะ
ขี้งัวก็ใส่
ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยเนาะ
ปุ๋ยมูลพักแล้วก็อย่างก็ขี้ไส้เดือนอ่ะ
อ๋อขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนน่ะนะ
ป้าก็ใส่
อ๋อใส่มูลไส้เดือนเอา
มูลไส้เดือนป้าก็ใส่
ในส่วนของตรงนี้เป็นอะไรอย่างครับแม่
อันนี้เป็นห้องใบจัน
แม่จัน
ทางบ้านนี่จะว่าใบจันเอกอะ
อ๋อคนไทยก็ฮ้องใบยี่ลา
ยี่ลา
ยี่ลารสร้อนแรงเนาะ ไอ้ยี่ลาเนี่ยส่วนมากเราไปใส่อย่างแม่ใส่
แกงคั่ว
คั่วไก่อย่างคั่วอย่างนี้เนาะ
ไก่ ครับ กับลาบเอกอะ
กับลาบก็ได้
กับลาบแกงคั่ว
ลาบแกงคั่วอย่างนี้เนาะ ไอ้ยังอาหารใต้ผมเห็นเป็นใส่ไอ้แกงปลาดุกเนาะปลา
แม่นแม่น
ดุกใบเนี่ยนะ ของมันหอมเนาะ
ทางใต้เปิ้นจะใจตัวนี้เปิ้นว่ามันหอม
ตอนนี้ก็พอสีจะขึ้นง่ายก็แม่
ง่ายกะมันเดียวกัน
ง่ายกว่ากะเพราก่อน
ง่ายขึ้นเร็วกว่าเนี่ยจ่อมันจะยาว
เร็วกว่า มันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ยาวขึ้นไปถ้าเฮาบักเกี่ยวมันอีนะ
ครับ
แต่มันก็จะออกดอกอันนี้จะเริ่มละ มันยาวละเนี่ยอันนี้ตึกละ
เอาในตึกเลย
ตึกละถ้าถึงเดือนนี้มามันก็ออกดอกเอกอะ
อ๋อนี่เขาก็ตัดยอดเนาะ
แต่ความสูงมันถ้าเฮาบักเกี่ยวมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆสูงแล้วก็จะดอกแล้วมันก็จะโน้มไปเหียอากะถ้าเฮาบักเกี่ยวมัน
อ๋อ
แต่นี่เฮาต้องเกี่ยวมันออกเอกอะ
แต่อันนี้นี่เขาเก็บไปแล้วเนาะ
เก็บไปละ
เก็บไปมาได้แล้วครับนี่
แต่ว่าครับ
เก็บแต่ว่านี่ไปได้
ครับ
เขาแบ่งกันจะได้ไหมเขาแบ่งที่เขาปลูกเนี่ยเขาแบ่งจะได้เป็นโซนจะได้นี่
ก็แม่เอาตามก้ามันมีไง
อ๋อ
แต่ว่าถ้า
ก้านักเขาก็ปลูกนักหน่อย
เขาก็ปรุงนักแล้วพอดีลูกค้าส่งให้ลูกค้ามันบ่ปอ
ครับ
ป้าก็เสริมขึ้นมาแหมแอกะเริ่มแรกจะเอาปุ้นก่อน
ครับ ครับ แล้วไอ้บรรดา3-4ผักเนี่ยมียี่หร่าแมงลัก
จุดนี้ กะเพราโหระพา
กะเพราโหระพา อันเนี้ยอันใดขายดี
ถ้าอู้ขายดีขายนักโหระพาเพราะมันใจได้ไปหลายอย่าง
ได้หลายเมนูเนาะ
หลายเมนูนัก จิ้นย่างอะไรอย่างมูเนี่ยกะใส่แกงใส่หยัง
อ๋อ เออเนาะจิ้นย่างร้าน หมูกระทะอย่างนี้ก็ไป
หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ร้านอย่างนี้เนาะ
มันใจได้นักกว่า
แต่ส่วนผักพวกนี้มันก็จะเป็นเฉพาะทางไปเนาะ
เป็นผักเสริมผักหมูเนี่ย
อย่างกะเพราก็ยังเก่งกับผัดกะเพราเนาะ
ผัดกะเพรา
แกงปลา
แต่อันนะแต่โหระพานี่จะใจนัก
จะได้หลายอย่าง
หลายอย่าง จะขายดี
แมงลักนี่ก็ส่วนมากเอาไปอย่างแม่
เป็นบ้านเฮา
แกงเลี้ยงใส่ก่อน
แกงบะฟักอ่ะเป็นห้องแกงอย่างเนี้ยน่ะครับ
แกงมะฟัก แกงเลี้ยงอย่างนี้เนาะ และไอ้ระบบน้ำครับแม่ที่ผมหานี่คือเป็นสปริงเกอร์เนาะ
ครับ
ใช้สปริงเกอร์หดเอา
มอกการเริ่มแรกก็ใจสปริงเกอร์
ครับ
เอาเข้ามันสปริงเกอร์มันตันเนาะ
ครับ
ก็เลยใจมีสายตัว สายยางเสริม
อ๋อแต่มันก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ใจได้สปริงเกอร์ก็ได้อยู่ถ้ามัน
อ๋อใช้ได้อยู่ บางอันบ่ได้ที่มันตัน
บางอันที่มันบักไขว้เขาก็เอาสายยางนี่เสริมเข้าไปแอกอะ
แล้วโซนปุ่นอะไรอย่างแม่ลายปุ่น
อันนั้นก็โหระพาแมงลักเหมือนกัน
อืม
แต่ปุ้นก็โหระพา
ครับ
โหระพาจะปรุงนักหน่อยเพราะมันใจนัก
แม่เริ่มมาปลูกไอ้ผักสวนครัวเนี่ย แม่ปลูกมากี่ปีแล้วนี่
กำลังเริ่มปีนี้
อ๋อแค่ผักสวนครัวนี่คือเริ่มปีนี้ อ๋อแต่ไอ้ขุยบะเป้ากับลำไยนี่เขาทำเมินแล้วเนาะ
กูเตือนนี่เอาขุยเป้าลำไย ปีแรกนี่เอาพริก
อ๋อพริก
ก่อน
อ๋อ
เริ่มปลูกผักนี่นะเอาพริกก่อนแล้วพริกมันบดดี
ครับ ครับ
มันเก็บได้สัก3รุ่นแล้วก็ มันไปเลยมันเหลือง
อ๋อ
มันเป็นใบยิกแก้ไขก็บ่ได้
ครับ
ก็เลยบ่เอาเลยหันมาปลูกตัวนี้
ปลูกตัวนี้ดีกว่า
ดีกว่าแต่ได้เงินน้อยแต่ตึงวันเอกอะ
<laughs> อ่ะไหนๆก็โอ้ถึงเงินละ แม่ลองประมาณแล้วว่าเดือนเดือนเนี่ย แม่รายได้ประมาณเท่าไหร่กับผักเฉพาะผักอย่างเดียวเนี่ย
มันเกี่ยวถ้าเขาเฉลี่ยอ่ะ
ครับ ถั่วเฉลี่ยแต่ละเดือนเนี่ย
หมื่นเนี่ยก็หา
หมื่นต้นๆเนาะ
อ่ะหมื่นต้นๆครับ
หมื่นปลายเนาะ ครับแล้วต่อวันนี่ประมาณเท่าไหร่ต่อวันที่เรา ส่งเนี่ยส่งต่อวันน่ะ
วัน100 ปลาย200 ปลาย บางวันถ้าไปกล้ามาพร้อมถ้าเปิ้นแบบไป ตังที่เปิ้นติดที่อื่นมัน หมดแล้วกะเปิ้นก็มาหาเฮาแอนก็ไป300ก็มีแอะกะ
อืม คือเฮา
คือป้าบ่ได้เกี่ยวนัก
กำลังหาเริ่มปลูกอีเตอะเนาะ เฮายังบ่มีแบบ
บ่ได้เกี่ยวนักอย่างเปิ้นเปิ้นนี่เกี่ยวไป700-800พุ่นก่อน
อืม
แต่ทางป้านี่มันพักมันปลูกหลายอย่าง
ครับ
เกี่ยวนักแต่ก็บ่ค่อยได้
ครับแต่เขาก็บ่ได้แค่ผักอย่างเดียวนะเขาก็จะมีก้าลำไยตัว
มีก้าลำไยมีขุยเป้าตัว
มีขุยบะเป้าตัวเนาะ อืม
ขายเสริมกันไป
รวมๆแล้วก็คือเดือนเดือนหนึ่งเขาก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
อืม
ตั้งมาปลูกผักตัวนี้อยู่ได้
<laughs> อ๋อกะ <laughs> เออ
อยู่ได้ กุทีนี่
ปลูกกับขายปลูกกับลุงกะ
ปลูกกับลุง
อ๋อ
สองคน
สองคนเลยเนาะแล้วก็ไอ้ช่วยพ้องบางเทื่อก็จ้างเพิ่นมาถางหญ้าเนาะ
แม่นแม่นถ้ามันบ่ตันนะบ่ตันก็ต้องขอเปิ้นมา
อืม ครับ อืม
ทำ
อันนี้ถือว่าเป็นงานหลักเลยก่อ หรือว่าเขามีงานหลักของเขาอยู่ละ
เขามีงานรักคือขุยเป้ากับ
อ๋อขุยเป้า
กิ่งลำไย
อันนี้ก็คือ
อันนี้ตัวเสริม
ตัวเสริม
แต่เอาไปเอามาบัดเดี๋ยวนี้
อันนี้จะเป็นหลักไว้ละ
ไอ้ตัวนี้จะลูกเป็นรักไว้แล้วนะเพราะรายได้ตัวนี้จะได้ทุกวัน
<laughs> อ๋อ
ตัวนั่นจะมาได้ทุกวัน
อ๋อครับ
มีเป็นบางวันได้
แล้วลูกค้าแม่ในส่วนมากจะเป็นที่ไหนครับตามละแวกบ้านเขาเนี่ยกะ
ผักตัวนี้กะ
ครับหมู่พักหมู่อย่าง
ผักตัวนี้มันจะละแวกบ้านเฮาเนี่ยกะ
อืม อ๋อหมู่แม่กาทางบ้านที่เปิ้นรู้จักเขาแน่เนาะ
ละแวกบ้านเฮา ครับ
แล้วก็ ปากต่อปากไปเนาะ
ปากต่อปาก
อืม เดี๋ยวออกรายการไปเดี๋ยวขายดีละ เดี๋ยวจะปลูกบะตานเดี๋ยวก่อน
<laughs> ขอมันแต้เต้นะ
<laughs> แล้วเป็นได้พงแม่ตั้งแต่เขามาปลูกผักนี่ ดีขึ้นก่อน
ดีขึ้น
ดีขึ้นหนักก่อนครับ
มีหน้ากาดีขึ้นมียังมีคือเฮาได้
หนักเลยเนาะ
ใจได้จ่ายเฮาบ่ต้องได้ถามกันแล้วว่ามีตังก่อ ค
อ๋อื
อก็มีตัง ใจจ่ายได้สะดวกกว่าเด้ออ๋อ
ก็คือ ครับ
เปิ้นมาเก็บ
จากที่เขาขายก็ไอ้กิ่งลำไยกากบะเป้าขุยบะเป้าเนาะพอเขามาทำตัวนี้รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นมาแหม
เพิ่มขึ้นมาแหม
ชีวิตเขาก็ดีขึ้นมา
มันก็ดีขึ้น
เนาะ
ดีขึ้นมาแหมแอกะ
ดี ครับ แล้วสมมุติว่าคนที่เปิ้นอยากจะมาปลูกเหมือนป้าเนี่ย ป้ามีคำแนะนำอย่างเปิ้นก่อน ถ้าเปิ้นอยากจะปลูก เขาควรจะได้ก่อน
ถ้าเปิ้น อยากจะปลูกอ่ะถ้ามันมีตี้อ่ะเปิ้นปลูกตัวนี้ก็คือดี
ครับ ครับ
ดี
ก็คือผักก็เขาต้องดูตลาดตัวเนาะ
ดูตลาดตัว
ความต้องการ
มีแม่ก้าที่ว่า
ครับ
เปิ้นต้องการอะไรอย่างเนี่ยกะเฮาก็ปลูกหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
อย่างน้อยเปิ้นค่อยได้อะไรอย่างก็คือได้อ่ะ
อืม
ได้ บ่ต้องก้าหัวละพาเนี่ยกะ
แล้วก็คือ เป็นได้บ้างครับข้อดีของมัน ข้อดีแม่คิดว่าเป็นจะได้พ่อแม่ตั้งแต่แม่มาทำ
ข้อดี
เกษตร
ก็ดีอ่ะมันก็ คือ เฮาก็ มีความสุขอยู่กับมันอ่ะคือใจเฮามันก็เข้มแข็งขึ้นมาอย่างมันมีรายได้ทุกวันไง
อืม จากที่เราแบบเครียดอยู่กับเรื่องว่ากิ่งก็ขายบ่ค่อยออก
เครียด อยู่ว่า ลำไยก็บ่ได้ออก
ราคาก็ถูก
ราคาก็ถูก
<laughs>
เปิ้นก็มาซื้อเนาะลำไยปั่นลำไยลูกมันก็ปั่นเปิ้นก็ยังบ่เอาไอ้เนาะ
ครับ ครับ
แบ่งเกิ่งก็บ่เอาปั่นก็บ่เอาเอี่ย
ครับ
ก็แล้วเราก็เลยมาปลูกผักตัวนี้ก็คือจิตใจเราก็ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้น บ่เครียดแล้วเนาะ
บ่เครียดก็เข้มแข็งขึ้นเอี่ยกะ
<laughs> เออ ครับครับ
ลูกเจ้ามาเราก็มาทำแดดร้อนเราก็พักเอี่ยกะ
อืม เนาะมันเป็นธุรกิจของตัวเองเนาะเป็นนายตัวเองเนาะ
เรายัง ค่ะ
มันก็ ทำเวลา ได้ก็ได้
แม่น
ฮ้อนอย่างแม่ว่านะแดดฮ้อนเราก็พักเนาะ
เป็นส่วนตัว อ่ะ ฮ้อนเราก็พักเหีย
เวลาเพิ่นมาซื้อเราอะตอนแลงแล้วยังมาเก็บเนี่ย ส่วนมากแม่เก็บผักเนี่ยแม่เก็บช่วงใด
ช่วงแลง
ช่วงแลงเนาะ
<laughs> แดดฮ้อนแม่มามันฮ้อน
เพราะว่า
ประมาณ3 โมง 4 โมงแม่จะเก็บตอนแลง
อ๋อ แม่ก๊าเพิ่นจะมาเอาแมลงกะ
เอามาแลงกันแล้วผักก็จะดูสดกว่าจะมาเก็บเจ้า
อ๋อ ฟังนี่ก็คือเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
เหมือนกันอันนี้ใบจัน
ครับ
ติอันนี้ปลูกก่อนอันนี้มันจะปลูกใหม่
ครับ อันนี้ก็คือบ้านเราเลยเนาะบ้านเราอยู่ข้างเนี่ยเนาะ
อันนี้บ้านยายบ้านแม่จะบ้านหลังโน้น
อ๋อ อ๋อคืออยู่ข้างสวนนี่เลย
อยู่ข้างสวนนี่เลย
ตื่นเช้าเดินมากำเดียวก็ถึงละ
มา ได้
แล้วไอ้ที่ค้างข้างข้างบนนี่คือแม่แปลงครับเนี่ย
เคยปลูกอะอย่างก็เปิ้นห้องมะนาวลูกน้ำเต้าอีกก็
อ๋อน้ำ
กับบะฟักฟักเขียวอ่ะ
ครับ อันนั้นจะปลูกไงครับนะลุงปลูกไง
มะนาว
อ๋อนั่นต้นมะนาวเนาะอ๋อ
ปลูกมะนาว แปลงให้มันขึ้นได้เอียกอ่ะถ้ามันยอดมันไปแล้วให้มันขึ้นไปหา
อ๋อ กลางข้างบนนั่นเนาะอ๋อ
ก้างมันบน บะฟักพ่องแอกะปลูกเข้าไป
ครับ
ปลูกทุกอย่างอ่ะจะใครก็ปลูกงั้น
อ๋อตะไคร้ก็มี
มีหัวคาอย่างแอกะ
พืชผักสวนครัวนั่นเนาะ
ปลูกผักสวนครัวปลูกทุกอย่างเลยเจ้ามันมีอย่างก็ได้กินหมดเลย
อ๋อ ทั่วไป
ลูก <laughs>
<laughs> ครับครับแม่เอาครับผมแล้วแม่มีเบอร์โทรมีเบอร์ติดต่อก็เผื่อคนปรีเปิ่นอยากจะมาซื้อ ของแม่ซื้อผักแม่อย่างเงี้ย
เบอร์แม่มันก็ 097-965-9953
ครับ
ถ้าสนใจกระเป้าหรือว่ากิ่งลำไยหรือว่าผักก็ติดต่อได้
ครับแม่มีเฟซบุ๊กเหรอ
เล่นมาจ้าง
อ๋อเล่นประจางเนาะโอเคมีเบอร์โทรอย่างเดียวเนาะ
เบอร์โทรไลน์ได้
โอเคครับจะได้ใครสนใจผักสนใจ กากบ่อเป้ากากลำไยจะได้ติดต่อแม่มาเนาะแม่เพ็ญเนาะ
ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับขอขอบคุณแม่เพ็ญเนาะที่พาเฮามาดูผัก ที่แม่ปลูกเนาะขอขอบคุณครับ
ครับ ดีเจ้า
ครับขอบคุณครับลุงครับ